สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบญญาภานะคะมาจากบริษัทเพลินเพลินจำกัดนะคะ ในนามของ Wholesale Lucky Queen นะคะ ก็ขออนุญาตมาแนะนำนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะคะ ตามป้ายนี้เลยนะคะ ก็คือหูหนานนะคะ ซึ่งหูหนานในที่นี้เราบินตรงลงฉางชาหรือที่เรารู้กันจักกันว่าเมืองจางเจี่ยเจี้ยนะคะ ในส่วนตรงนี้ซึ่งจางเจี่ยเจี้ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าไปทำอะไร ถ้าใครยังไม่เคยไปเนี่ยทุกคนถ้าไปแล้วเนี่ยจะต้องไปอันดับแรกเลยคือ 1 ไปประตูสวรรค์นะคะ ที่ขึ้นไปอันดับสูงสุดเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วที่ไฮไลท์มากที่สุดที่ทุกคนจะต้องไปให้ได้ก็คือเมืองอวตารนะคะ ในส่วนตรงนี้ซึ่งอยู่ในเมืองหูหนานของที่นี่นี่เองนะคะ วันนี้การท่องเที่ยวเมืองหูหนานนะคะ ก็มาได้ทำพิธีลงนาม MOU กับระหว่างสมาคมการท่องเที่ยว TTAA ที่เมืองไทยนะคะ เพื่อทำพิธีลงนามร่วมตกลงข้อสัญญากันนะคะ เพื่อที่จะโปรโมทเมืองหูหนาน